วันนี้ก็บรรดาพี่น้องลูกจิตลูกหาทั้งหลายมามาเยี่ยมมาถวายทายทานเนี่ยก็เป็นโอกาสอันนี้งามที่เราจะได้ฟังอาัาฟังธรรมสนทนาปราศัยข้ออัดข้อธรรมที่เป็นข้อข้องใจตรงไหนก็จะได้เข้าอกเข้าใจต่อกันไปนะ <c oughs> นี่พระเนนเรามีจํานวนมากพระนี่แหละเป็นผู้ที่เป็นผู้นําของศาสนาเป็นต้นมา ั้งแต่พระพุทธเจ้าของเรามาก็เป็นสาวกสาวกก็ตั้งใจปฏิบัติจริงจงลิงบรรลุมรรคผลนิพพานจนกลายเป็นสาวกอหรหันเป็นสังฆังสันนงษฐา,าิของโลกทั้งหลายทั่ว,ว,วไปจนกระทั่งถึงทุกวนันนี้เพราะพระเป็นผู้นำพระนั้นแหละเป็นสำคัญมากในทางศาสนาเพราะพระเป็น,นแนวหน้า เป็นผู้ตั้งใจปฏิบัติเพื่อมรักผลนิพพานอย่างแท้จริงและปฏิบัติตนเต็มอัดเต็มทำเต็มสติกำลังความสามารถของตนด้วยกันผลก็ปรากฏขึ้นดังครั้งพุศการท่านครั้งพุฏการกับสมัยปัจจุบันนี้ทำเป็นอาการิีโกให้ผลเสมอต้นเสมอปลายเหมือนกันหมดจึงเรียกว่าอาการิีโกไม่มีการสถานที่เวลาเวลามาทำลายได้เลย ขอให้มีการปฏิบัติเกิดดังพระพุทธเจ้าประทานพระว่าแกบพระอานน์ซึ่งไปทูลถามทูลขอราศนาพระองค์ให้ทรงพระชนมายุอยู่เป็นเวลานานพระองค์ก็บอกว่าเราได้เทศนาว่าการไม่หมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วในตัวของเราถ้าพูดเป็นภาษาโลกเราก็เรียกว่ายังเหลือแต่กองกระดูกเท่านั้นแหละส่วนอัต่วนธรรมเราได้เทศนาว่าการไม่หมดไม่มีะลรเหลือแล้ว จากนั้นมาก็รวมลงว่าพระธรรมและพระวินัยนั่นแหละจะเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายแทนเราตถสาคตเมื่อเราผ่านไปแล้วคือทำเหล่าน,นี้เป็นส่วขาธสามที่ท่านตรัสไว้ชอบเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ผู้ปฏิบัติตามสนั้นจะมีแง่หนักเบาแค่ไหนในการปฏิบัติของตนผลจะได้ขึ้นมาตามเหตุนั่นแหละนี่ท่านทรงประทาน พระโอวาทอันนี้ไว้คือมอบาศาสดาไว้กับสาธนาธรรมคือพระธรรมและพระวินัยเป็นองค์แทนของาศาสดาเป็นผู้ชี้แนะแนวทางแทนองค์าศาสดาเวลาท่านไปนี่ผ่านไปแล้วเพราะนันเราขอยึดหลักธรรมหลักวินัยเป็นหลักเกณฑ์ในการประพฤติปฏิบัติในการระลึกถึงองค์ท่านภายในจิตใจของเรา อยู่ตลอดเวลาก็เท่ากับเราได้ตามเสด็จพระพุทธเจ้าอยู่ตลอดเวลานั่นแหละพระพุทธเจ้าคือทำหลักวินยัยผู้ปฏิบัติใกล้ชิดติดพันกับหลักธรรมหลักวินยัยอยู่ตลอดไปก็เท่ากับผู้ตามเสด็จพระพุทธเจ้าตลอดไปและจะตักดวงอมกุลนิพพานเช่นเดียวก,กันกับครั้งพุทธการไม่มีอะไรผิดแปลกกันนะครั้งพุทธการกับสมัยปัจจุบันนี้ จะด,ดำเนินไปตามอดธรรมที่ทรงแสดงไว้นี้ด้วยกันหมด <c oughs> มรรคผลนิพพานก็จะเกิดขึ้นจากการแสดงการเกิดขึ้นจากธรรมทั้งหลายที่เราได้ยินได้ฟังศึกษาประลพก,กับธรรมทั้งหลายเข้ามาสู่หัวใจของเราแล้วให้หน้าตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติ <c oughs> แต่เพราะอย่างนี้พระเราให้มุ่งหน้ามุ่งตาปฏิบัติอย่าสนใจกับกิจการงานอะไรในโลกสงสารเป็นเรื่องของเขา เรื่องของเรามีแต่อาจมีแต่ธรรมเต็มไปในความเคลื่อนไหวของเราออกมาจากใจใจก็เป็นธรรมเคลื่อนไหวออกมาจากใจก็เป็นธรรมเป็นมินยตลอดไปมีฮิโธตปะประจำตัวความสะดุ้งครัวต่อบาปตัวกรรมอยู่ตลอดเวลาสังรวมตนอยู่เสมอปฏิบัติตัวให้ถูกต้องตามอัตธรรมของพระพุทธเจ้าส่วนะวินัยนั้นเป็นรั้วกัน้น สองภาคทางห้ามให้ข้ามออก่อไปใครข้ามพวิเนยออกไปเขาเรียกว่าออกนอกรูนอกทางจะตกเหวตกบ่อโดยถ่เดียวเท่านั้นไม่มีทางที่จะเจอมากผลนิพานได้ผู้ปฏิบัติตามหลักพระวินนยสองภาคทางไม่ข้ามไม่เกินเดินตามธรรมสตะตานธรรมก็สิทัศธรรมปัญญาธรรมวิริยะธรรมขันติธรรมเหล่านี้เป็นต้น นี่คือทมเนี่ยว่าความภาคเพียนทางด้านจิตใจของเราอยู่โดยเสมอเสมอด้วยสติเป็นเครื่องกำกับแล้วก็เท่ากับเรานี่ตามเสด็จพระพุทธเจ้าอยู่ตลอดเวลาและมรรคนิพพานก็อยู่กับตรงนี้ไม่อยู่ตรงไหนอย่าไปเข้าใจว่านิพพานอยู่ที่โน้นสวรรค์อยู่ที่นี่อยู่ที่ผู้บำเพ็ญนี่แหละจะเป็นผู้เจอมรรคนิพพานเจอที่ผู้ปฏิบัติคือจิตของเรานี่แหละ ้ากฟอกไปโดยลําดับควรจะทําขั้นใดมรกผนิพานจะเป็นขึ้นมาโดยลําดับลาดาภายในจิตใจของเราให้พากันหน้าตั้งากันตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติ <c oughs> หน้าฝ่ายปฏิบัติของเรานี่แหละเป็นฝ่ายที่ไว้ใจได้ทุกวันนี้เราไม่ยกได้ยอได้เหยียบสถานที่ใดบุคคลผู้ใดเราพูดตำหลักของศาสนาที่พระพุทธเจ้า ทรงแสดงไว้แล้วว่าการปฏิบัติปฏิบัติอย่างไรสุปฏิปันโนก็คือพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตรงตามหลักธรรมหลักวินยัยอุชุตรงไปตรงมาไม่เห็นใจโลกามิตรใดเข้ามามยุ่ยแยหรือหลอกรงต่างๆไม่หวั่นไม่ไหวญาญาปฏิปันโนก็ปฏิบัติเพื่อความรู้แจง้งเห็นจริงในธรรมตั้งหลายมีมรรคผลนิพพานเป็นรับกันสามีกี่ปฏิปันโนปฏิบัติสมควร หน้ากราบไหว้บูชาเป็นขวัญตาขวัญใจแก่โลกสงสารใครได้มองเห็นพระเจ้าประสงค์ผู้ปฏิบัติด้วยธรรมสองสามข้อนี่แล้วจะเป็นผู้ร่มเย็นภายในาจิตใจ <c oughs> นี่แหละอย่างนั้นไปท่านกาว่าเอสะแล้วกวโตสาวกสังโคคือท่านเหล่านี้เองเนี่ยเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าอืมยะปุญญาเขตตางโลกัสะท่านเหล่านี้แลจะเป็นบุญญาเขต เป็นเนื้อนาบุญของโลกที่ภัยบุญที่สุดไปภ,ภายในองค์ท่านผู้ใดมาบำเพ็ญมากน้อยได้ผลเป็นที่พอใจเหมือนกับเนื้อนาที่เป็นมีปุ๋ยเต็มอยู่ในเนื้อนาที่ดินดีปลูกสิ่งใดขึ้นมาก็มีผลงอกงามภัยบุญขึ้นมาเป็นดอกเป็นผลขึ้นมาเต็มเม็ดเต็มหน่วยนี่ท่านผู้ใดวาน ทานการบริจาคลงไปถึงเนื้อนาบุญของโลกก็คือพระเจ้าพระสงค์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนี้แล้วจะได้ผลเป็นที่พอใจเป็นลำดับลำดาไปเหมือนกับเขาทำนาที่มีปุ๋ยเต็มตัวอยู่ภายในนาน,าน,นแล้วดอกผลก็เป็นที่พอใจของผู้ปลูกผู้หว่านลงไป เขาได้เห็นพระเจ้าประสงค์เขาก็ยินดีแล้วขอใจแล้วเพราะพระเจ้าประสงค์เป็นเนื้อนาบุญไม่ใช่เนื้อนาบาปเนื้อนานารกเอเวกีอย่างนั้นไบทมไปนะพระสงค์เป็นเนื้อนาบุญก็มีเป็นเนื้อนาบาปก็มีทุกวันนี้มันจะกลายเป็นเนื้อนาบาปมากยิ่งกว่าเนื้อนาบุญมองเห็นพระจนจะมองดูกันไม่ได้แล้วนะเวลานี้เพราะฉะนั้นเราอยากให้เป็นเช่นนั้น มองเห็นกันให้เห็นด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสสดชื่นด้วยศีลด้วยธรรมในการปฏิบัติดีของกันและกันแล้วการสนทนาปราศัยเรื่องอัดเรื่องธรรมก็เป็นที่ปลื้มอ,อกปลื้มใจเพิ่มกํลาลังจ,จิตใจต่อกันและกันจากการ <c oughs> สนทนาปราศัยซึ่งกันและกันให้เป็นพระสงฆ์อย่างนั้นนะนีนะ่พระสงฆ์เหล่านี้จะเป็นเนื้อนาบุญของโลกตลอดไปคําว่าเนื้อนาบุญน,นี้ไม่ เรียกว่าอากาลิโกเหมือนกันไม่มีการสถานที่เวลาเวลาพอขอให้ปฏิบัติตนให้ถูกต้องตามบัตรธรรมนี่ก็แล้วกันนะกิเลสอยู่ภายในจิตใจนี่แล้วธรรมก็อยู่ภายในจิตใจํราระกิเลสออกจากจิตใจด้วยอดด้วยธรรมชนิดเดียวกันเครื่องแก้กิเลสคือธรรมธรรมพระพุทธเจ้าแก้กิเลสในครั้งนั้นฉันใดครั้งธรรมขอสมัยปัจจุบันนี้ก็แก้กิเลส เช่นเดียวกันนั้นไม่ผิดแปลกจากกันจึงขอให้พากันนำธรรมนี้ไปปฏิบัติตนให้ดีด้นานด้านคิตจารนาเป็นสำคัญมากนะเรื่องคิตภารนานี้ขอให้ทุกๆท่านมีความใกล้ชิดสนิทติดพันกับสติให้ดีการภาวนาถือสติเป็นพื้นฐานถ้าสติไม่ดีผลที่ได้ก็เลื่อนๆลอยๆถ้าสติดีแล้วผลเข้มข้นเข้มข้นอยู่ภายใน สดชื่นสดชื่นมีรถมีชาติตลอดเวลาจิตที่ยังตั้งตัวไม่ได้สติจับเข้าไปกับคำบุญกรรมเพื่อเกาะเพื่อให้จิตเกาะคำบุญกรรมสติติดแนบกันอยู่แล้วจะตั้งตัวได้เป็นความสงบเย็นใจนีเมื่อตั้งตัวไปตลอดด้วยสติสตังแล้วความสงบนี่จะมีความแน่นหนามั่นคงยิ่งขึ้นจนกลายเป็นสมาธิขึ้นมาสมาธิคือความแน่นหนามั่นคงของ,ของใจ สมสถะคือความสงบของใจในขั้นเริ่มแรกโดยอาศัยยิตตาภาวนามีสติเป็นพื้นฐานนำคำบุญกรรมมาติดแนบกับตนกับใจของเราไม่คิดปรุงแต่งไปเรื่อยเรื่องใดความคิดความปรุงของจิตนั่นแลเป็นทางของกิเลสมันไหลออกจากความคิดปรุงท่านว่าอาวิชชาปัจจยาสร้างฆารานอาวิชชาเป็นเครื่องหนุนให ดันจิตออกมาให้อยากคิดอยากปรุงอยากรู้อยากเห็นอยากมี่ประเภทไม่มีประมาณจากวิชชาที่พาให้อยากสังขานก็คิดเพื่อความอยากความทะเยอทยานไม่อยู่ไม่ถอยนี่เรามีภาวนาอยู่ในจ,ใจิตใจปิดช่องนี้ให้ดีอย่าให้สังขารของทิเลตนี้ออกให้เป็นสังขารของธรรมคือคำบริกรรมที่ยกว่าสังขารของธรรมเป็นทางเบิกกว้างเพื่อมรรนิพาดออก สติจับให้ดีสติติดแนบอยู่กับตนท่านทั้งหลายอย่าไปคิดอดีตอน,นาคตที่ไหนยิ่งกว่าปัจจุบันแล้วว่ากิเลสจะจิฟตฟาดกันอยู่ภายในจิตใจนี้เอาตรงนี้เอาปัจจุบันมีสติอยู่ตลอดเวลาแล้วจิตใจที่ยังมีความฟุ้งเฟอเ้อเหิมจะสงบ,บลงได้ไม่สงสัยไม่พ้นจากสาติไปได้สตินี้เป็นธรรมที่รุนแรงเป็นธรรมที่สำคัญมากที่สุดแม้กิเลสจะเป็นขึ้น เหมือนกับทะเลหลวงก็ตามก็ตามนะกิเลสนี่กั้นไว้ได้เช่นสังขารมันอยากคิดอยากปรุงดันออกมาดันออกมาเหมือนคลื่นทะเลหลวงแต่สตินี่ปิดปิดช่องให้มันออกมันออกไม่ได้เมื่อมันออกไม่ได้กิเลสก็ทํางานไม่ได้แล้วไม่เผาหัวใจเราเมื่อมันออกประจะมามันก็ไปก้วนกระสือไฟมาเผาหัวใจเราเมื่อสติกับคำบุญกรรมติดกับจิตสําหรับผู้เริ่มบําเพ็ญนะสติกับจิต กับคำบริกรรมติดกันแล้วสังขารอันนี้จะไม่เกิดเกิดไม่ได้เมื่อสังขารเกิดไม่ได้กิเลกก็เกิดไม่ได้ถูกขังอยู่ภายในจิตใจที่เอาธรรมะกันกรองจิตใจของเราให้มีความสะอาดของใสเหมือนสารส้มแปล้งลงในน้ําที่ไม่สะอาดให้สะอาดขึ้นมานี่จิตของเรามันขุ่นมัวไปด้วยกิเลกก็เอาสารส้มคือคําบริกรรมนี สติเป็นเครื่องจำกับบังคับเอาไว้แล้วจิตของเราจะเริ่มสงบเมื่อไม่มีที่เรสตัวสังขารนี่ตัวสังขารเข้ามากวนใจแล้วจิตจะสงบเพราะคำบุิกรรมนี้เป็นธรรมที่ระงับจิตที่ฟุ้งซ่านํำการให้สงบลงโดยถ่ายเดียวเนี่ยสติกับคำบุญกรรมจเจริญขึ้นมามากเท่าไหร่นี่เป็นธรรมที่ระ,ะงรับดับกิเรสทั้งหลายที่มันก่อควน แล้วจิตก็สงบลงสงบลงด้วยด้วยดีต่อไปนั้นจาจิตก,ก็จากสงบนี้แล้วเป็นสมาธิขึ้นมาคือความแน่นหนามันคงของใจที่แรกมันอยากคิดอยากปรุงอยู่ตลอดเวลาเอาสังขารที่ว่าคําบริกรรมนี่เป็นสังขารฝ่ายรมลังับสังขารฝ่าย,ยกิเลสที่มันจะออกไม่ให้ออกดันกันไว้ต่อไปจิตก็สงบร่มเย็นขึ้นมาร่มเย็นขึ้นมานี่แหละใจเมื่อมีผู้อักกาสติ เป็นเครื่องอลักาค้าค้บริกรรเป็นเครื่องอลักาแล้วจิตจะสงบเย็นขึ้นมาเย็นขึ้นมาติดต่อสืบเนื่องโดยลำดับก็กลายเป็นจิตที่เป็นสมาธิแน่นหนามั่นคงขึ้นไปความคิดความปรุงทั้งหลายที่เคยคิดอยากคิดอยากปรุงแต่ก่อนที่ยังไม่ได้ลากได้ฐานระงับดับไปสังขารเป็นสมุท,ทยัยเมื่อจิตเป็นสมาธิแล้วมีอำนาจที่จะระงับดับสังขารทั้งหลายที่อยากปรุงอยาก,ยากแดงนั้นนี้ ไม่มีในเวลาสมาธิมีความแน่นหนามั่นคงมีออกมาเล็กๆน้อยๆก็เป็นความดำคาญไม่อยากคีดอยากปรุงเพราะจิตสวยความสงบเย็นใจอยู่นั้นพอแล้วเเพราะฉะนั่นคู่ที่จิตเป็นสมาธิจึงมาก,กติดสมาธิไม่อยอกอยากออกทางด้านปัญญาอยู่ในสมาธิคือเอะกกตากิตเอะกกตาลมมีอารมณ์อันเดียวเอกกิตมีจิตดวงเดียวรู้เด่น อยู่เพียงเท่านี้อยู่ได้ทั้งวันนั่งหรือเดินอยู่ที่ไหนได้สบายทั้งนั้นผู้มีจิตเป็นสมาธิเพียงไม่อยากคิดอยากปรุงนั่งแต่ก,ก่อนความคิดปรุงนี้มันยากที่สุดก่อควรที่สุดพอจิตมีความสงบแล้วกระงาวความคิดทั้งหลายที่เป็นสมุทัยลงได้นี่อันหนึ่งนะพอจิตสงบลงไปเป็นสมาธิจะเป็นสมาธิขั้นใดก็ตาม เป็นโอกาสที่เราจะได้พิจารณาทางด้านปัญญาจากสมาธิแล้วให้พิจารณาทางด้านปัญญาปัญญาคือความคลี่คลายพินิจพิจารณาในธาตุในขันธ์ของเขาของเราตัวโลกยินแดนแยกเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาสุภะสุภังแล้วแต่ใครจะมีความแยกคายในทางไหนอันนี้เป็นอุบายวิธีแต่ละแต่ละลายลายที่จะออกพิจารณาตัวเองทางด้านปัญญาเพราะปัญญานี่กว้างขวางมาก แล้วแต่ใครจะวิจารณาทางด้านใดของปัญญาถนัดอะไรในสกุลนาการนี้มันถนัดอะไรผมผลเลีฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกจับไตเส้นฝุ่ทั้งหมดนี้มันถนัดอะไรให้พิจารณงให้มากแล้วมันจะลูกดามปไปหมดทั่วสันหนาผาร่างกายทั้งของเขาของเหล่านั่นแหละแล้วจิตจะค่อยคลายอุปทานความยึดมั่นถือมั่นลงเข้ามาโดยดําดับผ้าละคือความหนักหน่หนวงของใจจากอุปทานก็ เบาลงไปเบาลงไป <c oughs> นี้ปัญญาเราพิจารณาเรื่อยเวลากิจเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าในการพิจารณาทางด้านปัญญาแล้วห้อยย้อนเข้ามาสู่สมาธิอบรมสมาธิให้แน่นหนามั่นคงอยู่ตามเดิมเข้าสู่ความสงบนี่เรียกว่าพักงานพักงานกับพักกับสมาธิหยุดงานไม่ยุ่งไม่คิดไมุ่่งเรื่องราอะไรทั้งหมดแม้ปัญญาก็ไม่ใช้เวลาเข้าสู่สมาธิเรียกว่าพักงาน ทีนี้พอจิตใจได้พักง,งานแล้วมีความช่างภาผเผยกระพี้กระเป๋าเต็มอยู่ภายในจิตนั่นแหละหมดเหมือนถอดเสี้ยนถอดน,น้ำว่างจากการจากงานทั้งหมดมีจิตสเสวยความสุขในสมาธิจากการพักง,งานพอหลังจากนั้นจิตมีกำลังแล้วให้ออกก้าวเดินทางด้านปัญญาเวลาออกทางด้านปัญญาไม่ต้องห่วงสมาธิให้ตั้งหน้าตั้งตาทําปัญญาพิจิตรพิจาณาให้ ด้วยความแย,ยบคายการจะแย,ยบคายลนทางใดทางใดให้พิจารณาซ้ำๆซ,ซากๆตลกหลายตลกทบทวนเหมือนเขาคลาดนาคลาดไปคลาดมาจนกระทั่งมูลคลาดมูลไถนั้นแหลกละเอียดทวนแกการปักดำแล้วเขาก็ปักดำอันนี้การพริจารณาทางด้านปัญญาของเราก็เหมือนกันพิจารณาทบทวนหลายครั้งหลายหย่มนยาวว่าได้พิจารณาแล้วผ่านไปแล้วอย่าเอาอย่างนั้นมาใช้นะเอาความชำนาญ เอาความคล่องแคล่วว่องไวในการพิจารณาเพื่อแก้ไข,ขไกิเลสเพราะคล่องแคล่วใจกิเลสจะค่อยเบาบางไปเบาบางไปเอานี้มาเป็นประมาณหแือเมื่อเหนื่อยเหนื่อยไม่ลาทางปัญญาให้ย้อนเข้ามาสู่สมาธิแลอพิจารณาทางด้านปัญญาเกี่ยวกับเรื่องอสุภัสุภสัขขงนี้พิสดารมากนะฝากไว้ตั้งแต่เลื่อนต้นต้นต้นหรือหรือไม้ทั้งดุนเท่านั้นนะ่ให้ทา่ทานทั้งหลายนําไปเจรนนํนไปถาก เอานำไปเลื่อยไปใส่กบรบเหลี่ยมเอาเองจรนายเอาเองอยากทำเป็นอะไรอะไรจากไม้ท่อนนี้ก็ให้ไปทำเองนี่ปัญญาบอกไว้กลางๆอย่างนี้เลยจะแยกแยะไปทางไหนการพิจารณาทางด้านปัญญานี้กว้างขวามขงมากนะใครมีนิสัยอย่างไงจะพิารณาอนุสุภาสุปังเป็นหนังเป็นเนื้อ,เป,นเ,นอเป็นเอเ็นเ,อเป็นกระดูกมันเด่นในทางไหนพิจารณานั้นซ้ำๆซากๆแล้วกระจายไปอวัยวะทางไหน จนกลายเป็นของเดียวอันเดียวกันหมดอสุภาสุพังณสุข,ขังอริจังลาตาอยู่ในนี้หมดแล้วมันค่อยปล่อยไปปล่อยไปงานที่งานสําคัญมากนะงานเรื่องร่างกายสําคัญมากทีเดียวเป็นงานที่หนักนเรียกว่างานตะลุมบอลกันอย่างหนะพอผ่านจากงานของร่างกายนี่แล้วเป็น,นกลายเป็นงานอัตโนมัติ <c oughs> คือความเพียรอัตโนมัติขึ้นรณนปล่อยวางส่วนร่างกาย เมื่อปล่อยว่างส่วนรน่างกายหมดแล้วมีแต่นามนธรรมเวทนาสัญญาสังขารนิญาณพริรณาต่อไปนี่ท่านสลจะจ,จะทราบเองเราพูดให้เพียงอืเป็นหัวข้อหัวข้อเท่านั้นที่เรื่องใหญ่ที่สุดคือเรื่องพิจารณาทางด้านปัญญาเดี่ยวกับอุภ้าสุภาพทุกขยางมนิจจ์มัาตาเอาให้คล่องตัวนะไปที่ไหนมองเห็นอะไรอะไรให้เป็นเหมือนกอับเราเห็นตัวของเรา มองเห็นเนื้อเห็นเอ็นเห็นกระดูกมองข้างนอกข้างในเป็นเหมือนกันหมดนี่เรียกว่าชำนาญเข้าไปชำนาญเข้าไปเมื่อชำนาญเข้าไปแล้วจิตใจมันจะหดเข้าไปสู่ตัวเองในการพิจารณาอสุภาษุภังเมื่อหดเข้าไปสู่ตัวสู่ตัวเองเห็นโทษของตัวเองที่วาดภาพต่างๆทั้งสุภาษุภังอสุภาษุภังทุขังจังลาตาแล้วปล่อยอสุภาษุภังทุขังจาภายนอกมาเป็นนิจังทุขังลาตาหรืออสุภาษุภังภายใน แนวพิจารณานี้ก็ค่อยดับลงไปตั้งอันนี้เป็นการฝึกซ้อมจากอรูปะส่วนหยาบคือร่างกายมาเป็นสุภาส่วนหยาบส่วนละเอียดเข้าสู่ร่างกายตั้งขึ้นมาพิจารณาแล้วย้อนเข้ามาสู่จิตย้อนเข้ามาสู่จิตจิตเป็นอรูปะเองทั้งสุภาทั้งอรูปะทั้งอนิจังทุกขงังตาเสียงเมื่อจิตเขา้ามาเป็นก็ปล่อยวางข้างนอกมาพิจารณาข้างในของตอนเองนี่เรียกว่าปัญญา เมื่อละเอียดแล้วจะเข้ามาสู่ใจไม่ไปไหนนะเข้ามาสู่ใจรอบข้าวหมดแล้วปล่อยวางที่นี่นั่นละ่ะจากนั้นก็มีจารนาธรรมล้วนๆพิจารณาเวทนาสัญญาสร้ญญางขานวิญญาแล้วเราก็ฝึกซ้อมมาน,นี่แหละอรสุภาสุพังณที่มันไหลเข้ามาสู่ใจแล้วให้มันช่ำชองให้คล่องแคล่วว่องไวสิ่งเหล่าน,นี้ก็จะค่อยดับไปรวดเร็วรวดเร็วตั้งขึ้นมาภาพต่งตางๆจะพิจารณาเป็นอสุภาพสุพังทุกขังนี้จาไม่ได้ไม่ทัน พอตั้งถึงมาแล้วดับตั้งขึ้นมาแล้วดับพิจารณาไม่ทันมาจ้ะน,นี่เรียกว่ามันผ่านไปโดยลําดับอย่างนี้ให้พากันพิจารณาเมื่อจากนั้นแล้วจิตมันก็ว่างไปหมดนั่นแหละพอปล่อยอสุภาสุภังอันนี้ภายนอกปล่อยอสุภาสุภังภายในจิตก็ว่างนี่ละการปฏิบัติภาวนาขอให้ทุกๆท่านได้นําไปปฏิบัติทุกคนถ้าเดินตามนี้แล้วไม่ผิดยังไงจะต้องเป็นผู้ทรงมรรคทรงผล ภายในจิตใจของเราขอให้เดินตามนี้เถอะการแสดงนี้ผมไม่สงสัยในการแสดงถูกต้องพยายามไปโดยตลอดเพราะได้ผ่านมาเรียบร้อยแล้วยิงขอให้พระลูกพัหล้านนำไปปฏิบัติสนใจทางด้านกิตตาวนายมากกว่าสิ่งอื่นใดอย่าให้งานของโลกสงสารเข้ามาแทรกเข้าวุ่นวายกับงานกิตตาวนาของเราจะเสียไปได้อย่างง่ายได้เพราะงานของโลกของสารคืองานของพิเร มันละเอียดแล้วเหมือนกันนะไม่ใช่เล่นๆมันเข้ามาเหยียบย่ำทำลายทำให้แหลกเหลวไปได้ถ้าผู้สติปัญญาไม่ทันเพราะฉะนั hmm. ้นจึงบอกไว้ต้นตัง้งแต่บัดนี้อย่ายุ่งต่อง,งานของโลกมันจะชิดเรื่องโลกเรื่องสงสารอันใดปัดออกปาดออกนั่นเป็นงานวัฏวนงานเกิดงานตายกองกันงานที่เราแก้สิ่งเหนี้เป็นงานวิวัตะที่จะสลัดปัดทิ้งคม ตายกองกันนี่ออกเป็นนิพพานขึ้นมาสวดอนนอนภายในจิตใจของผู้ปฏิบัตินะพากันตั้งอกตั้งใจอย่างนี้อินต่อะเป็นในเวลานี้มันจะไม่มีแล้วนะผู้ทรงมรรคทรงผลเพราะไม่มีผู้ปฏิบัติอ่านหนังสือก็อยู่ในคำพี่กลายเป็นนอนแทะกระดาษไปหมดไม่มีใครสนใจจะนำมาปฏิบัติสุดท้ายก็เอาความรู้ที่เรียนมาจำมานั้นว่าเป็นมรรคเป็นผลตัวเองทั้งทังทง้ที่ไม่เป็นมรรคเป็นผล แล้วแก้กิเลสตัวเดียวก็ไม่ได้จากความจําอืมนัม้นก็เหมาอนั้นว่าเป็นมรรคเป็นผลเรียนได้ชั้นนั้นชั้นนี้ก็เอาชั้นนั้นชั้นนี้มาเป็นมรรคเป็นผลกิเลสไม่ฉลองปอ,อกเบิกแม้แต่ตัวเดียวมันมว่ากันรแรงแรงๆสาคัญกันรงแรงเท่านั้นเองการปฏิบัตินี้พิจารนานามันรู้จริงๆรู้ภายในจิตใจดังที่แสดงมาแล้วเนี่ยจะเป็นสันทิ่ิโกสันตีโก รู้จำเพาะจำพเพาดดะเ,เข้าไปโดยลําดับละเอียกเข้าไปละเอียดเข้าไปนี่เรียกว่ารู้ความจริงรู้ความจําเป็นอย่างหนึ่งที่เราเรียนมาเป็นความจํานําเข้ามาปฏิบัติให้เป็นความจริงขึ้นมาถ้ามีแต่ความจําอย่างเดียวก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรกลายเป็นโนขุนทองหรือกลายเป็นหนอนแทะกระดาษไปเลยเพราะไม่สนใจปฏิบัติท่านนาที่เราศึกษาเราเรียนมาแล้วมาปฏิบัติก็กลายเป็นความจริงขึ้นมา แล้วทรงมากทรงผลได้จากความจริงคือภาคปฏิบัตินี่แหละยิงขอให้ท่านทั้งหลายจำเอาไว้แล้วนำมาปฏิบัติใหส,สดสดร้อนๆอนทุกคนทุกองน,นะอย่าไปคิดเฉ่วยชานะว่ามรคนิพพานคือล่าสมัยไปแล้วตัวเองนั่นแหละตัวคือตัวล่าสมัยไปลบล้างมรคนิพพานที่ศาสดา,าองค์เอกจัดไว้ชอบแล้วชอบแล้วให้เป็นของจริงของล่าสมัยเพราะเราหมดข่าหมดอาการสิ่งทั้งหลายกาย มันหมดค่ามรามคาเหมือนเราเ,าเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่าเป็นเครื่องประดับประดับคนตายประดับสลัยมันก็ประดับคนตายมีความหมายอะไรอันนี้คนตายทั้งเป็นพระตายทั้งเป็นไม่มีความหมายในธรรมทั้งหลายแล้วก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรไมากันจามวอนวันนี้พูดยางตอนนี้ขอความสวัสดีจงมีเจ้บรรดาปีน้องทั้งหลายโดยทั่วหน้ากันเถิด